โอ้นี่วัดระฆังแน่นอนครับพอเห็นสายวัดระฆังวันนี้ผมเห็นละเนี่ย โอ้นี้สมเด็จเจ้าคุณสุพจน์ หลัง ธรรมจักร เห็นไหมครับ เรื่องพระสมเด็จ แฟนเพจผมอะหยิบมาก็รู้แล้วครับว่าเนื้อนี่ที่ไหน โอ้เจ้าคุณสุพจน์องค์นี้ นะฮะหลังธรรมจักรใช่ไหม โอ้ มีเบี้ยอยู่อันนึงเนี่ย นะครับเก่าเลย อ้าวใครอยากได้เบี้ยไปใช้เนี่ยเบี้ยเก่าๆเลย ใช่เหมือนอยู่ในสนามพระแน่นอนครับรายการผมอันเนี้ยเอาไป 1,800นี่เบี้ยอย่างนี้ใช้ได้กันของกันคุณใส ใช้ได้แน่นอนโอ้มีสมเด็จ จี๊ดจี๊ดอยู่โอ้โห นะฮะต้องบอกว่าตระกูลสมเด็จบ้านนี้ใช้ได้เลย 1,800 บาทครับเบี้ยนี้ เบี้ยแบบนี้นะครับเบี้ยเปลือยเนี่ยพ่อป้องวัดหลุมดินก็มีนะ โอ้ผมเห็นพระชุดนี้แล้วตื่นเต้นปู่เผือกกิ่งแก้ว เห็นพระชุดนี้แล้วค่อนข้างตื่นเต้นอ่ะขอบอกเลย เนี่ยโคนสมอองค์นี้เนื้อนี่ ขอบอก อ้าว เนี่ยเห็นไหม ถ้าเป็นพระสาย วัดระฆังทำพระเนี่ยคุณดูเนื้อเนี่ยคุณถึงบางอ้อเลยผมบอกเลย โอ้ยใครที่ยังไม่อยากได้เจ้าคุณสุพจน์จี๊ดจี๊ดมาเลยวันนี้ วันนี้เวลาเขามีพระสาย นะครับ สมเด็จเจ้าคุณสุพจน์นี่ โหองค์นี้นี่ โอ้โหครับ มาสายเนื้อผงยังอยู่ไหมพิมพ์หายากด้วย สมเด็จหลังตาแผ่นดินมีองค์หนึ่งเอา 1,800พิมพ์ปิดได้ โอ้โหเจ้าคุณสุพจน์นี่พิมพ์หายากด้วย เนื้อยุคต้นล้วนๆเลยครับ อันนี้หักนี่หักนี่โอ้แต่เป็นพิมพ์ใหญ่เนี่ยเขาพยายามจะฝนแต่งเป็นบางขุนพรหมครับ พระเจ้าคุณสุพจน์เนี่ยพ่อเนื้อท่านเนี่ยเหมือนบางขุนพรหมบางคนเลยพยายามไปฝนหลังฝนข้างแต่งให้เป็นบางขุนพรหม แล้วเวลาใช้ช้ำๆก็ขายเป็นบางขุนพรหมได้ด้วย เห็นไหมเนื้อเจ้าคุณสุพจน์นี่หยิบมาก็ อ่อนกว่าบางขุนพรหมนิดเดียว องค์นี้หัก เอาไป แหมแต่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเขาซ่อมให้เรียบร้อยอ่ะเอาไป 1,700 แล้วกัน 1,700 1,700 บาทครับ ครับคือถ้าดูเจ้าคุณสุพจน์ได้คุณก็ดูพระสมเด็จโตได้ไง 1,700 บาทองค์นี้พิมพ์ใหญ่ด้วยที่ผมยังไม่มีด้วย1,700 บาทครับผมนะฮะ พี่นายพัดปิด 1,800อ่ะผมเอา 1,700 พอพี่นายพัดกดหนึ่งนะ
หลังตาแผ่นดิน
อ๋อหลังใต้แผ่นดินนะพี่นายพัดโอเคถ้าอยากจะดูพระสมเด็จโตได้มีอย่างเงี้ยแล้วเนี้ยยุคต้นด้วย โหแล้วเนี่ยด้วยความว่าที่เขาแต่งมาใจไปบางขุนพรหมเนี่ย ครับ อ่ะเอาองค์เลี่ยมให้พี่เขาไปเลยแถวนั้นมีองค์เลี่ยมอยู่อันหนึ่งพร้อมใช้ พี่กำพลปิดเรียบร้อยครับ
เนี่ยเหรอ
ใช่ โอ้องค์นี้ผมขอเก็บนะเพราะด้านหลังนี่มีอะไรแบบ อันนี้เก็บเข้ากล่องเจ้าคุณสุพจน์ให้พี่หน่อย โอ้อันนี้ เห็นไหมหลังยันอุ ปูนาคเนี่ย ครับครับรับทราบครับปูนาค สังฆราชสุข สังฆราชสุขไก่เถื่อน ส่องหน่อย เนื้อก็จะไปในโซน วัดพลับ นี่สังฆราชสุขไก่เถื่อนเอาไป 6,000 นะพี่ตุ้มกระดุมทองเอาไป 6,000 นี่สังฆราชสุขไก่เถื่อน ครับสมเด็จหลังตาแผ่นดินรับทราบครับ เห็นไหมเนื้อสูตรของวัดระฆังอ่ะเขาไม่เหมือนที่ไหนแล้วครับ6,000 บาทครับ สังฆราช 4,000 แม่ อ้าวคนถามว่ายังไงครับ ถ้าผมจะให้ผมก็จะให้คนถามก่อนคนถามว่ายังไงปิด 5,000 ได้ไหมอ้าวว่ายังไงล่ะคนถาม คนถามว่ายังไงครับ แสดงว่า คนถามไม่ปิด ถ้าคนที่ได้ไปอ่ะผมเปิดเท่าไหร่นะ ผมเปิดไปเท่าไหร่นะมิน 6,000 ใช่นะครับ ถ้าอย่างนั้นอันเนี้ยต้องให้พี่โนแซดไปนะพี่โนแซดปิดตามตัวเลขที่ผมนะ ผมให้ราคาเพิ่มจาก 1,700 เป็น 1,800 ต่างหากนะครับ อ้าวขอบคุณครับพี่นายพัฒน์ไม่ใช่ประเด็นอ้าวนี่ นะครับรักครอบครัวสันขวานเรารู้ใจนะครับกันทุกท่าน นะ อันนี้พี่โนแซด แบบเนี้ยเชื่อไหมฮะ แบบเนี้ยนะ เขาจะเอาไปเล่นเป็นบางขุนพรหมฐานคู่นะ เนี่ยแบบเนี้ยเขาจะเอาไปเล่นเป็นบางขุนพรหมฐานคู่ครับ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นสมเด็จ นะ อินโดจีนของเจ้าคุณสุพจน์ เนี่ย ถ้าเอาองค์นี้ไปแต่งเหมือนองค์หักเมื่อกี้นะรู้เรื่อง เนี่ยครับแบบเนี้ย ผมบอกเลยนะครับว่า ถ้าเอาไปเกานะ เกาออกนะ โอ้อันนี้บางขุนพรหมเลย จริงๆเป็น เวลาใช้ช้ำมันจะเหมือนองค์หักนะ อ้าวเจ้าคุณสุพจน์ยุคต้นใครยังไม่มี พิมพ์เนี้ยไม่ต้องใครยังไม่มีผมเองก็ยังไม่มี เนี่ย95บุญนาค เห็นไหมมันจะต่างกัน แต่ประทับใจสุดน่าจะเป็นองค์นี้ ขอบคุณครับ ใครที่อยากหาพระสมเด็จโตแขวนนะคุณเอาองค์นี้ไปแขวนครับ ใครที่อยากจะหาพระสมเด็จโตแขวนคุณเอาองค์นี้ไปแขวน เป็นนอกพิมพ์อีกพิมพ์หนึ่ง เนี่ย เขาไม่ได้เรียกพิมพ์โคนสมอหรอกครับ นะโคนสมอนั้นเป็นพิมพ์ที่มาเรียกตอนที่ไปวางโคนต้นสมอ ได้ครับถ้าพี่ปิดได้ก็เทิร์น 20% ไม่ใช่ปัญหา องค์นี้หักหน่อย เนี่ยแต่เนื้อองค์เนี้ย คุณสามารถที่จะเอาดูพระสมเด็จได้สบายๆอ้าว นะครับองค์นี้ใครเอา กดหนึ่งมา โอ้เนื้อจัดจริงใครเอากดหนึ่งมา ใครเอากดหนึ่งมาครับผมนะฮะ เวลาดูไลฟ์ผมนะคอมเมนต์อย่าให้ขาด ฐานคู่เหรอพี่ทัศนียา ผมเคยคิดว่าจะลองเอาไปแต่งเป็นบางขุนพรหมดูซิว่าจะเข้าตาเซียนไหม องค์นี้เหรอครับ เอาสัก 8,000 แล้วกันพี่ เอาสัก 8,000 บาทน้ำหนักหนักอึ้งเลย เอาสัก 8,000 บาทครับ พิมพ์ถูกด้วยนะ ฐานคู่นะพิมพ์ถูกเป๊ะ เอาสัก 8,000 บาทครับอันนี้ ส่วนอันนี้ เห็นไหมเนื้อเขาจะไปกว่ากัน อ่ะสำหรับพี่ทัศนียา ให้ได้ ให้ได้ให้ได้ องค์นี้นี่หน้าจริงๆฮะหน้าที่จะเอาไปเกา ออกเซาะพิมพ์เล็กน้อยถ้าเป็นสมัยเมื่อก่อนอะผมทำแน่นอนนะแต่ตอนนี้เราเลยจุดนั้นมาหมดละ เนี่ยครับเกาออกเซาะพิมพ์ อ่ะพี่ทัศยาได้ไป องค์นี้ ไปประมูลดีกว่า ถ้าคุณจะหาสมเด็จได้อะ ถึงองค์เนี้ยไม่ถึงองค์นี้ก็คือเก๊ถึงองค์นี้ก็คือแท้ ใช่ผมก็เชื่อว่าเป็นปางปฐมเทศนานะ แม่แต่เนื้อองค์นี้นี่ ถ้าจะหาพระสมเด็จโตให้เจอก็ต้องได้เนื้อเนี้ย ถ้าไม่ถึงองค์นี้ก็ไม่ใช่อ่ะ ครับ อ่ะ เอาเวลานาทีเดียวด้วย เนี่ยไม่ต้องไหว้ครูกันนานนาทีเดียวด้วยนะครับ องค์นี้ใครที่กำลังศึกษาพระสมเด็จอยู่เอาอันนี้ไปเป็นจิ๊กซอว์ เอาองค์นี้ไปส่องเป็นจิ๊กซอว์เนี่ยแหละครับเนื้อพระผงสมเด็จ เนี่ยสมเด็จเลยคือถ้าจะดูว่าระฆังดูบางขุนพรหมดูวัดเกตไม่ถึงนี่ไม่ต้องดูครับ โอ้เห็นไหม อะไรที่ถึงยุคเนี่ย เห็นไหมครับ อะไรที่ถึงยุคเนี่ย มันไม่ต้องอธิบายไง พระเขาอธิบายด้วยตัวเขาเองที่เขาบอกพระสมเด็จโตมี164พิมพ์ฮะ โอ้นี่มันเนี่ยเนื้อเขาลึกกว่าเจ้าคุณสุพจน์ไปอีกกิ๊กหนึ่ง เนื้อเขาลึกกว่าเจ้าคุณสุพจน์ไปอีกกิ๊กหนึ่งเป็นจิ๊กซอว์อย่างดีถ้าใครมีพระสมเด็จอยู่ที่บ้านนะและจะส่องพระสมเด็จนะครับองค์นี้ องค์แรกที่เจอ เนี่ยอย่างเงี้ย เขามักจะตัดครึ่งแล้วไปแกะ เป็นชิ้นส่วนสมเด็จ เนี่ย เพราะมันเนื้อถึงยุคโอเคผ่านไป นี่สมเด็จผมก็วันนี้ผมก็หยิบพระสมเด็จผมมาส่อง อย่างนี้ก็คือเนี่ยเนื้อนี่คือเป็นเนื้อสมเด็จโตไม่ต้องสงสัย
เนื้อกายศาสตร์
ใช่ เนี่ยพระแท้นะ
พระเนี่ยมันมีพิมพ์เนี่ยที่บอกว่าอยู่ในไอ้บ้าพระอินทร์อ่ะ
เนื้อสายวัดระฆังเนี่ยเขาไม่หนีกันเลยนะอันนี้อยู่ในบาทพ่อโตวัดอินทร์ เห็นไหมพอเรามีเจ้าคุณสุพจน์แล้วพระสายวัดระฆังเนี่ยแท้กับเก๊เนี่ยมันต่างกันเยอะนะ
มีทับแป้งอยู่
ใช่ นี่พิมพ์ตุ๊กตาวัดพลับองค์นี้ เอาไป แบ่งได้แบ่ง โอ้เนี่ยนะ
เนี่ยอยู่ในบ้านมีหลายพิมพ์แล้วมีพิมพ์ไหมอ่ะเจ้า
องค์เนี้ยเอา 3,500 เนี่ยตุ๊กตาวัดพลับเนี่ยอยู่ในบาทหลวงพ่อโตวัดอินเนี่ย โอ้ พระแบบนี้อีกหน่อยเวลาคนรู้ข้อมูลแล้วเนี่ยพระไม่มีให้เก็บไม่มีให้แขวนกันหรอกครับไม่ต้องไปเสียเป็นแสนๆเป็นล้านๆ แบบนี้สบายใจครับพี่วรบเนี่ยไม่ต้องไปเสียเป็นแสนๆไม่ต้องไปเสียเป็นล้านๆครับ แล้วเนื้อแบบนี้นะฮะ ปิดประตูเก๊ ที่คอยสอนให้ดูเม็ดเขียวเม็ดแดงเม็ดดำมาแบบนี้เลยเนี่ย ไม่หรอกความเก่าของพระวัดสุทัศน์เนี่ยคุณเห็นจนชินตาแล้วนะคนที่มีพระเจ้าคุณสุพจน์มีหลวงปู่นาคถูกป่ะมีพระวัดอินอยู่ในมือเนี่ย เอาที่ทันสมเด็จโตไปดูกันเลยไหม อันนี้ทันสมเด็จโตเลยเนี่ยครับ ครับพี่วันลบได้เนี่ย เห็นไหมเนื้อพระสมเด็จโตเลยอันเนี้ย นี่คือเนื้อของวัดระฆัง
พูดถึงถ้าก็ตัดไปเนี่ยเป็นชิ้นชิ้นชิ้น
ตัดเป็นชิ้นแล้วไปแกะเนี่ยคือเนื้อวัดระฆังครับ
แต่อันนี้เนื้อ
พระแบบนี้นะครับไม่มีใครทำเก๊ได้
พระเนื้อมันยากเขาเรียกเนื้ออะไรก็เรียก
เนื้อกายศาสตร์
ที่เนี่ยต้องเป็น
เนี่ยพระวัดระฆังครับ นี่คือเนื้อวัดระฆังเลย
เนื้อแป้งง่าย แป้งปุ๊บเลย
เห็นป่ะเป็นแคลเซียมขาว ไม่ได้มีให้เห็นบ่อยๆด้วยนะ ไม่ได้มีพระที่หยิบมาปึ๊กแม้จะเป็นนอกพิมพ์แต่ที่ทันสมเด็จโตที่เป็นเนื้อคือ ไม่มีใครทำพระได้เหมือนของท่านอ่ะ
คือเนื้อมันแบบ
มันไม่มีครับมันเป็นพระแท้แต่ใน164พิมพ์เท่านั้นแบบนี้ไม่มีเก๊ด้วย
คือมันเป็นเหมือนนอกพิมพ์ที่บางคนไม่รู้
เนี่ยแบบนี้ไม่มีเก๊ด้วยแล้วหยิบมาส่องปุ๊บเนี่ยถ้าเนื้อได้แบบนี้คุณหยิบมาเทียบกับสมเด็จองค์ละ10 ล้านเนื้อเดียวกันก็คือแท้ ไม่ได้ เนี่ยแบบนี้ให้ไปประมูลกันเอาเนี่ย โอ้โหผมแกะหักครึ่งนะแล้วก็แกะต้องมี หักครึ่งแล้วแกะต้องมีองค์ละ50,000
เลยช่องนี้นะเนี่ย พอดีได้ชิ้นหนึ่งได้ชิ้นไม่ใหญ่เลย
ไม่มีโอกาสที่สองวนมาบ่อยๆไม่มีหรอกครับ เนี่ย
นี่คนหัวหมอนี้
ใช่
ผ่าสี่ส่วน
ผ่าได้เลยผ่าแล้วแกะเป็นชิ้นส่วนสมเด็จไง
ก็แบ่งเป็นที่ชิ้น
แท้แน่นอนครับอย่างเงี้ยนี่คือเนื้อสมเด็จโตนี่คือพระสมเด็จโตพุทธคุณเท่าองค์ละ10
เอาชิ้น นี้ก็
ล้านนะครับ นี่คือเก่าทันยุคใช่ครับ
ดูเนื้อเนี่ยเนื้อ
ที่เขาหาเม็ดเขียวเม็ดแดงเม็ดดำเนื้อกายศาสตร์เนี่ยอันนี้แหละครับ
มีคนเป็นเนื้อเป็นก้อนอะเห็นปะ
ใช่
มันจะมีอะไรว่านอะอยู่ข้างในเลย เศษว่านข้างใน
นี่คือพระสมเด็จโตวัดระฆังพูดได้เต็มปากว่านี่พระสมเด็จโตครับเนี่ยเนื้อเดียวกับวัดระฆังไม่มีผิดเพี้ยน แบบนี้ไม่มีเก๊ครับ ผมพูดเลยนะครับแบบนี้ไม่มีเก๊ครับ ใช่เขาไม่ล้างลักออกอะมันหักไงเขาก็เลยพามจะหาอะไรมาต่อไว้ไง
ไม่มีตรงไหน
เอาชะแลกเอาอะไรมาเนี่ยชะแลกเหมือนชะแลกวัดปากน้ำมาทาไว้ไง
เออ
เห็นไหมครับใครมีพระองค์นี้คุณดูวัดระฆังได้เลยแล้วนี่คือใช้แขวนแทนวัดระฆังได้
แต่เนื้อเขา
เนี่ยคุณได้แขวนพระสมเด็จโตครับ โอ้โหครับ อ้าวคุณมีเวลากันอีกนาทีเดียวนะฮะ ไอเราก็ให้เขาหมดแจ็คทำไมไม่เก็บไว้
เออเอาไว้ดู
ทำวิจัย ใครได้ไปไอ้มินจดชื่อด้วยนะเพราะวันหนึ่งที่จะทำวิจัยจะได้ขอพระจากเขา เนี่ยคือทันนี่คือพระสมเด็จโตไม่ต้องบอกว่าทันครับ นะอันเนี้ย คือสร้างพร้อมกับองค์ละ20 ล้านนะครับ อันนี้คือสร้างพร้อมกับองค์ละ20 ล้านครับ11 วิสุดท้ายครับ สร้างพร้อมกับองค์ละ20 ล้านส่วนมากพระที่เขาเอาไปตัดแล้วแกะกันหมดขนาดตัดแกะชิ้นหนึ่งยัง เป็นแสนนะ
ก็คือเนี่ยถ้าตัดไปทำไปแก้องค์เล็กอะบาง
จริงชิ้นหนึ่งยังเป็นแสนนะครับ
เนื้อดีเนื้อดีของเขานะ
คืออันนี้คือได้แขวนพระสมเด็จเลย พุทธคุณเท่าองค์นี้20 ล้านเลยหมดเวลาครับ นะนี่เท่ากับองค์ละ20 ล้านเลยครับโอ้ราคาที่ใส่อยู่นี่สะเทือนใจครับ ผมบอกครับราคาที่ใส่อยู่นี่ แค่เราไม่อยากตัดเอาไปเนี่ยอย่าไปตัดนะ จริงๆครับแค่เราไม่อยากตัดครับผมบอกให้
นี่ถ้าเลยได้กี่ส่วนเนี่ย ชิ้น
โหแบบนี้มันคือเท่าองค์20 ล้านนะครับ
เนื้อนี่ให้ไม่พูดถึงนะเนื้อแบบ
เนี่ยเท่ากับองค์ละ20 ล้านนะครับ ผมบอกเลยพี่โอรสกับพิมพ์ปิด 20,000 อยู่แล้วล่ะแต่เลขหนึ่งแกอาจจะค้างอยู่ไง แสนกว่าบาทเราก็ให้ไม่ได้อะครับ ใครได้ไปฮะ ครับรับทราบครับพี่วรบ นี่คือได้ส่ององค์นี้ก็ ส่องวัดระฆังได้แล้วเนี่ยคือแขวนเป็นวัดระฆังได้เลย แล้วเต็มชิ้นด้วยนะแจ็ค
ก็เต็มคือพระมันซ่อม
เนี่ยตัดอย่างนี้นะ ตัดอย่างนี้
แล้วขวางข้างบน
แล้วขวางอย่างนี้แกะเป็นชิ้นส่วนสมเด็จ10 ชิ้นยังได้มือเท่าไหร่เลยเนี่ย
ถ้าติดแก้คะแนนก็ได้เลย
เอาองค์นี้ไปวางคู่องค์ละ20 ล้าน
เนื้อไม่แตกต่างหรอก
ไม่เหมือนกันให้โพสต์ด่าผมเลยเนี่ยคือพระของสมเด็จโตครับพระนอกพิมพ์แบบนี้ทำเก๊ไม่ได้เด้อคือมันไม่มีใครรู้ว่าแบบนี้แท้ไง
ใช่มันไม่รู้อ่ะแล้วมันหาตัวยากแล้วเพราะอะไร
แล้วตัวจริงก็ไม่มีครับ
ถูกเนื้อดีอ่ะ
ก็คือนี่คือเนื้อสมเด็จเลยเห็นป่ะ
ดีเท่า
จะแก่กว่าเจ้าคุณสุพจน์กิ๊กหนึ่ง
ไม่หาก็เลยต้อง
เนี่ยจะแก่กว่าสมเด็จเจ้าคุณสุพจน์กิ๊กหนึ่ง มีเจ้าคุณสุพจน์ไหมแอดมิน
มีเนี่ย
นี่ไง เนี่ยเห็นไหม ที่ผมบอกว่าถ้าคุณดูเจ้าคุณสุพจน์ได้คุณก็ดูสมเด็จได้เดี๋ยวดูเจ้าคุณสุพจน์กัน เห็นป่ะ มันกิ๊กหนึ่งเห็นไหม
แต่ผมใหญ่กว่าเขากล้องเนี้ยมันแบบติด
เนี่ยมันกิ๊กหนึ่งที่ผมบอกไง ไม่เจอหรอกครับคือจะหาแบบนี้ ผมยังมีเก็บนะ คือแบบนี้มันไม่มีเก๊ แล้วเก่าแบบเนี้ย คือต้องบอกว่า
จะไปทำไง
เนี่ยคือพระสมเด็จโต คุณแขวนแล้วคุณสามารถขอ100 ล้านขอตำแหน่งขอเป็นเจ้าคนนายคนได้เลย นะครับบุสุกเนื้อดินอ้าวได้ เนี่ยแล้วผงเขาน้ำหนักมือนะ
หนัก
หนัก
แน่นไปเปลือก
แน่น แหมพอหลวงปู่สุขวางอยู่นี่แฟนเพจผมไปไหนไม่เป็นเลยนะ ต้องขออนุญาตว่าองค์นี้ไม่ได้ขายนะครับ เนี่ยต้องขออนุญาตด้วยครับ ก็กล่าวว่าที่ให้องค์นั้นได้เพราะเราเก็บองค์นี้ไว้ทำงานวิจัย นะครับขออนุญาตนะองค์นี้ไม่ได้ขายนะครับ นะลงโชว์ได้ไม่ต้องแอดมาครับ ห้ามง้อตัดสินใจตั้งแต่ก่อนจะเล่นแล้วว่าองค์นี้จะไม่ได้ขาย
โอ้โห ตรงนี้เนื้อโคตรมันเลย
เนี่ยมีไม้เห็นไหมเขาบอกให้ดู
เออ มันจะมีไม้อะไรนะที่เขาใส่มานะ
ไม้ เศษไม้ที่บอกว่าตำจากครกตำผงในครกเนี่ยอย่างเงี้ย
มันเป็นไม้มงคลนะ
คือมันไม่ต้องเถียงกันไง นะครับก็มีไว้สักองค์หนึ่ง นะครับมีไว้สักองค์หนึ่งเอาไว้คุยกับเขา
เศษไม้มงคล
เห็นไหมครับคุณเชื่อเรื่องพระดึงดูดกันมาไหม และได้มาก็ได้พร้อมกันเนี่ยถึงได้ โอเคต่อไป